สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกเป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ จะเป็นสลามซองนะคะหนึ่งซองค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ จะมีเป็นขนมนะคะ ทั้งหมดสามห่อค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบบอลตาข่ายนะคะ อันนี้สองชิ้นนะคะ คัตเตอร์นะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นเยลลี่ลูกตานะคะสามลูกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ มีเป็นขนมปากกาสกุชี่แล้วก็บอลตาข่ายค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสกลนครนะคะ มีเป็นขนมแล้วก็จะมีแมวสายรุ้งนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ มีเป็นขนมนะคะ pop it ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นกุเดทามะโมนิโมนิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกาญจนบุรีนะคะ จะเป็นเซตขนมนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นเซตตามนี้ค่ะ อันนี้หนึ่งร้อยรวมส่งนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบขนมไปนะคะ อันนี้มาใหม่นะคะ จะเป็นแบบไข่สเปรย์ candy อันนี้นะคะ แล้วก็ขนมแบบอื่นๆค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกาญจนบุรีนะคะ สั่งไปเป็นปากกานะคะ เซตหนึ่งร้อยรวมส่งค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ จะมีเป็นแบบขนมนะคะ แล้วก็เป็นบอล แอล คิว แอล นะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็น pop it พวงกุญแจสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ จะเป็น pop it สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากอุทัยธานีนะคะ เป็น pop it สับปะรดนะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากราชบุรีนะคะ จะเป็น pop it นะคะสองชิ้นนะ เป็นไซส์เล็กนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากอุตรดิตถ์นะคะ จะเป็นสกุชี่นะคะ ทั้งหมดสามแบบนะคะ ตามนี้เลยนะ อันนี้เป็นของน้องจากกาญจนบุรีนะคะ จะเป็นแบบอันนี้นะคะโดรากิคิตตี้หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ จะมีเป็นสลามนะคะ มีเป็นขนมกุเดทามะนะคะพวงกุญแจ pop it นะคะ แล้วก็จะเป็นเยลลี่ลูกตาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากปัตตานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นปากกาสกุชี่นะคะหนึ่งอย่างต่อมานะคะจะเป็นซาลาเปานะคะซูชิไข่หวานนะคะหนึ่งชิ้น shortcake นะคะโลบอลโลกแล้วก็จะเป็นตัว Among Us ไซส์เล็กค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ ก็จะมีเป็นแบบสตรอเบอรี่อันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบมังกรนะคะ เป็นสกุชี่ไซส์ big jumbo ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะไซส์ big jumbo นะคะหนึ่งกูเดทามะน้องลายนะคะ อันนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็บอลบีบตะข่ายนะคะหนึ่งแล้วก็เป็น pop it ไซส์เล็กนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากอุทัยธานีนะคะ สั่งไปเป็นขนมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบอลบีบตะข่ายค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุพรรณบุรีนะคะ จะเป็นเซตเครื่องเขียนสีฟ้านะคะ อันนี้ก็คละไปให้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นปากกาไฟฉายสีเขียวไปอีกหนึ่งนะคะ ก็มีแฟ้มด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกำแพงเพชรนะคะ ก็ให้จัดเซตไปให้นะคะ เป็นของเล่นแล้วก็เครื่องเขียนนะคะ อันนี้จะเป็นงบหนึ่งร้อยสามสิบห้ารวมส่งค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็นี้จัดเรียงไปให้แล้วนะคะ จะเป็นสลามนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบอลบีบตะข่ายอันนี้นะคะ ก็เลือกไปประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสุรินทร์นะคะ มีเป็นสกุชี่นะคะ pop it ไซส์เล็กแล้วก็คัตเตอร์ค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะเดี๋ยวจะจัดใส่กล่องให้นะคะ แต่ว่าจัดของเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ จะเป็นแบบขนมนะคะ มีเป็นบอลบีบตะข่ายค่ะ อันนี้ของน้องจากสงขลานะคะ เป็นสกุชี่สองแบบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีนะคะ ก็จะมีเป็นแบบตามนี้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุพรรณบุรีนะคะ ก็สั่งไปเป็นขนมนะคะ มีเครื่องเขียนด้วย มีเป็นขนมปากกาอันนี้นะคะ Post-it นะคะ แบบต่างๆค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรสงครามนะคะ มีเป็นแฟ้มสามแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องเก็บนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเทปนะคะ อยู่ด้านในด้วยนะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง สามสิบ คนมากๆเลยนะคะ